สวัสดีค่ะ ท่านสาธุชนผู้ใฝ่ทางธรรมทุกท่าน ในวันนี้เราจะมาฟังธรรมบรรยายในหัวข้อ เมื่อคุณเข้าใจคำว่า อนิจจังเป็นครั้งแรก ในอีกมุมมองหนึ่งค่ะ เชิญรับฟังโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ
สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับ ว่าบางทีชีวิตเรามันหนักหนัก หนักเหมือนกำลังแบกอะไรไว้บนบ่าตลอดเวลา ทั้งๆที่มองไม่เห็นว่ามันคืออะไร เรื่องงาน เรื่องที่บ้าน ความคาดหวังจากคนอื่น หรือแม้กระทั่งความคาดหวังที่เราตั้งไว้กับตัวเอง มันค่อยๆ ทับถมกันขึ้นมาทีละชั้น ทีละชั้น จนบางทีเราแทบจะลืมไปแล้วว่า ความรู้สึกเบา สบายสบายมันเป็นยังไง ผมน่ะเป็นแบบนั้นมาตลอดเลยครับ ทุกเช้าที่ตื่นมาสิ่งแรกที่คิดคือ วันนี้ต้องเจออะไรบ้างนะ ในหัวมันจะฉายภาพซ้ำๆวนๆคำพูดของหัวหน้าที่อาจจะไม่เข้าหูเราเมื่อวาน โปรเจกต์ที่ยังไม่เสร็จ ข้อความจากเพื่อนร่วมงานบางคนที่อ่านแล้วรู้สึกเหมือนมีดทิ่มเบาๆอยู่ในใจ เรื่องพวกนี้มันตามมาหลอกหลอนเราแม้กระทั่งตอนจะนอน แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องงานนะครับ เปิดโซเชียลมีเดียขึ้นมาทีไร ก็เหมือนเรากำลังเดินเข้าไปในสนามเปรียบเทียบขนาดใหญ่ เห็นชีวิตเพื่อนคนนั้นไปเที่ยวต่างประเทศ เห็นคนนี้ซื้อรถใหม่ เห็นคนโน้นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วเราก็อดไม่ได้ที่จะหันกลับมามองตัวเอง ทำไมเรายังอยู่ตรงนี้ ทำไมชีวิตเราไม่ดีเหมือนเขา ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจมันก็เกาะกินใจเราไปอีก ดราม่าต่างๆ ในโลกออนไลน์ที่ดูเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้น เรื่องราวของคนที่เราไม่เคยรู้จัก แต่เรากลับเอามาเป็นอารมณ์ เอามาเป็นเรื่องของเราซะอย่างนั้น เราโกรธแทนเขา เราเสียใจแทนเขา เราอินไปกับทุกเรื่อง จนพลังชีวิตของเราค่อยๆรั่วไหลออกไปโดยไม่รู้ตัว ผมเคยเป็นคนที่ยึดติดกับเรื่องพวกนี้มากๆครับ คำพูดคนอื่นมีอิทธิพลกับผมอย่างมหาศาล ผมเก็บทุกคำพูดมาคิดวนไปวนมา เขาหมายความว่ายังไงนะ ทำไมเขาต้องพูดแบบนั้นกับเรา ผมพยายามจะควบคุมทุกอย่าง อยากให้ทุกอย่างเป็นไปดั่งใจ อยากให้ทุกคนชอบเรา อยากให้ชีวิตมันสมบูรณ์แบบเหมือนในรูปภาพสวยๆ ที่เห็นใน IG แต่ความจริงก็คือ ยิ่งพยายามควบคุมมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งรู้สึกอึดอัดมากเท่านั้น ยิ่งอยากให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเห็นแต่รอยร้าวและความไม่สมบูรณ์แบบเต็มไปหมด มันเหมือนเรากำลังกำทรายไว้ในมือแน่น ๆ ครับ ยิ่งบีบแน่นเท่าไหร่ทรายก็ยิ่งไหลออกไปตามร่องนิ้วมือมากเท่านั้น สุดท้ายแล้วก็ไม่เหลืออะไรเลย เหลือแค่ความเหนื่อยและความว่างเปล่า จนกระทั่งวันหนึ่ง เป็นวันที่ธรรมดามากๆครับ วันหนึ่งเลยครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ ผมชงกาแฟร้อนๆมาแก้วหนึ่ง กลิ่นหอมกรุ่นกำลังจะยกขึ้นมาจิบ ก็พอดีมีโทรศัพท์เข้ามา เป็นเรื่องงานด่วนที่ทำให้ผมต้องหัวเสียอยู่พักใหญ่ พอวางสายเสร็จ ผมหันกลับมาที่แก้วกาแฟของผม มันเย็นชืดไปแล้วครับ ไอความร้อนที่เคยลอยกรุ่น กลิ่นหอมที่เคยอบอวล มันหายไปแล้ว เหลือแค่ของเหลวสีดำที่รสชาติไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป วินาทีนั้นเองครับ ไม่รู้ว่าทำไม แต่ในหัวของผมมันมีเสียงเล็กๆ ดังขึ้นมาว่า เห็นไหม แค่นี้เอง ทุกอย่างมันก็เป็นแบบนี้แหละ ความร้อนของกาแฟมันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วมันก็ค่อยๆหายไป กลายเป็นความเย็น ความหอมของมันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็จางไปในอากาศ ความรู้สึกหัวเสียเมื่อกี้นี้ ตอนที่คุยโทรศัพท์ มันรุนแรงมากเลยนะตอนนั้น แต่ตอนนี้ล่ะ มันก็เริ่มเบาลงใช่ไหม วินาทีนั้นแหละครับ ที่ผมเหมือนจะเข้าใจคำสั้นๆ ที่เคยได้ยินมาตลอดชีวิต แต่ไม่เคยเข้าใจความหมายของมันจริง ๆ เลยสักครั้งคำว่าอนิจจัง อนิจจังไม่ได้เป็นคำศักดิ์สิทธิ์หรือปรัชญาลึกลับอะไรเลยครับ มันเป็นแค่การบอกความจริงที่เรียบง่ายที่สุดในโลก ความจริงที่ว่าทุกสิ่งมันไม่เที่ยง มันก็แค่สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เป็นวัฏจักรแบบนี้แค่นั้นเอง พอลองมองย้อนกลับไป ผมก็เห็นความจริงข้อนี้อยู่ในทุกๆเรื่องของชีวิต ความโกรธของหัวหน้ามันเหมือนพายุฝนฟ้าคะนองครับ ตอนที่มันมา มันน่ากลัวมาก ฟ้าร้องเสียงดังลมกระโชกแรง แต่ไม่เคยมีพายุลูกไหนที่อยู่ตลอดไปใช่ไหมครับ ไม่นานมันก็สงบลง ท้องฟ้าก็กลับมาแจ่มใสเหมือนเดิม แล้วทำไมเราต้องเก็บเอาความรู้สึกเหมือนพายุซัดมาไว้ในใจเราตลอดทั้งวันทั้งคืนล่ะ ดราม่าในโซเชียล เรื่องที่วันนี้คนพูดถึงกันทั้งเมือง อีก 3 วันก็จะมีเรื่องใหม่เข้ามาแทนที่ เรื่องเก่าก็จะถูกลืมไป มันเหมือนคลื่นที่ซัดเข้าฝั่งครับ มาแรงแล้วก็หายไป แล้วเราจะเอาใจเราไปผูกไว้กับคลื่นที่มันไม่เคยหยุดนิ่งลูกนั้นทำไม คำชื่นชมที่ทำให้เราใจฟู มันก็อยู่กับเราไม่นาน เดี๋ยวก็จาง คำนินทาที่ทำให้เรารู้สึกแย่ มันก็อยู่กับเราเช่นกัน เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป ความสุข ความทุกข์ ความตื่นเต้น ความเบื่อหน่าย ทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจเรา มันก็เหมือนแขกที่แวะมาเยี่ยมบ้านครับ เขามา ทักทาย นั่งคุยด้วยสักพัก แล้วเดี๋ยวเขาก็กลับไป ไม่มีแขกคนไหนที่อยู่บ้านเราตลอดไป พอผมเริ่มมองเห็นแบบนี้ โลกทั้งใบของผมมันก็เปลี่ยนไปเลยครับ ไม่ใช่ว่าปัญหาในออฟฟิศมันหายไปนะครับ ไม่ใช่ หัวหน้าก็ยังเป็นคนเดิม เพื่อนร่วมงานบางคนก็ยังเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ มุมมองของผมที่มีต่อสิ่งเหล่านั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคำพูดลอยๆ มากระทบใจ แทนที่ผมจะเก็บมันมากอดไว้แน่น ๆ แล้วถามว่าทำไม ผมกลับเรียนรู้ที่จะมองมัน อ๋อ ความรู้สึกไม่สบายใจมันเกิดขึ้นแล้วนะ โอเค รับรู้ แล้วก็ค่อยๆ เฝ้าดูมันจางหายไป เหมือนไอร้อนจากแก้วกาแฟแก้วนั้น เวลาที่เห็นชีวิตคนอื่นใน IG แทนที่จะรู้สึกเปรียบเทียบ ผมกลับมองว่า อ๋อ นี่คือภาพช่วงเวลาแห่งความสุขของเขาสินะ ซึ่งมันก็เป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นเอง ชีวิตของเขาก็ต้องมีวันที่เหนื่อย วันที่ท้อ วันที่เศร้า เหมือนกับเรานั่นแหละ ไม่มีใครมีความสุขตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์หรอก มันเป็นไปไม่ได้ การเข้าใจเรื่องนี้มันเหมือนเราได้วางกระเป๋าเป้หนักๆ ที่แบกมาทั้งชีวิตลงครับ มันเบา มันโล่ง อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน มันไม่ใช่การไม่ใส่ใจ หรือการปล่อยปละละเลยนะครับ ไม่ใช่ การบอกว่าช่างมันแบบไม่รับผิดชอบ แต่มันคือการเลือกที่จะแบก เราเลือกที่จะแบกเฉพาะสิ่งที่จำเป็นจริง ๆ ส่วนเรื่องไหนที่เป็นเหมือนก้อนหินหนักๆ ที่คนอื่นโยนมาให้ หรือเป็นอารมณ์ขยะที่เราเผลอไปเก็บมา เราก็แค่เรียนรู้ที่จะวางมันลงข้างทาง ไม่ต้องแบกมันไปกับเราตลอดการเดินทาง ทีนี้ผมอยากจะชวนคุณมาลองทำอะไรด้วยกันสักครู่นะครับ ไม่ว่าคุณจะกำลังนั่งหรือนอนอยู่ ลองหาท่าทางที่สบายที่สุดสำหรับคุณในตอนนี้ ค่อยๆ หลับตาลงเบาๆ ไม่ต้องเกร็งนะครับ แค่ปล่อยให้เปลือกตามันปิดลงมาอย่างนุ่มนวล จากนั้นลองหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ รับรู้ถึงลมหายใจที่ไหลผ่านปลายจมูกเข้าไป รู้สึกถึงหน้าอก หน้าท้องที่ค่อยๆ พองตัวขึ้น แล้วก็ค่อยๆ หายใจออก ยาวๆ รู้สึกถึงร่างกายที่ผ่อนคลายลง หน้าท้องที่ยุบลง ทำแบบนี้อีกสัก 2-3 ครั้งนะครับ หายใจเข้า รับรู้ หายใจออก ปล่อยวาง ตอนนี้ลองสังเกตความรู้สึกในร่างกายของคุณ มีตรงไหนที่รู้สึกตึงๆ หรือเกร็งอยู่ไหมครับ ที่หัวไหล่ บ่า ที่ต้นคอ หรือที่ขมับ ถ้าเจอไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ แค่รับรู้ว่า อ๋อ ตรงนี้มันตึงอยู่นะ แล้วก็ลองส่งลมหายใจอุ่นๆของคุณไปที่ตรงนั้น เหมือนจะบอกกับมันเบาๆว่า ไม่เป็นไรนะ ผ่อนคลายได้แล้ว ทีนี้เราจะลองมาดูที่ใจของเรากันบ้าง ในหัวของคุณตอนนี้อาจจะมีเรื่องราวมากมายวิ่งวนอยู่ เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความสัมพันธ์ ไม่ต้องพยายามหยุดมันนะครับ ไม่ต้องพยายามผลักไสมันออกไป ลองจินตนาการว่าความคิดของคุณก็เหมือนก้อนเมฆบนท้องฟ้า บางก้อนก็เป็นเมฆสีขาวปุยๆ ดูแล้วสบายใจ นั่นอาจจะเป็นความคิดถึงเรื่องดีๆ บางก้อนก็เป็นเมฆฝนสีเทาครึ้มๆ ดูแล้วหม่นหมอง นั่นอาจจะเป็นความกังวลหรือความเศร้า หน้าที่ของคุณในตอนนี้ไม่ใช่การไปวิ่งไล่จับเมฆหรือพยายามจะทำให้เมฆฝนหายไป หน้าที่ของคุณคือการเป็นท้องฟ้าครับ เป็นพื้นที่กว้างๆที่แค่เฝ้ามองก้อนเมฆเหล่านั้นลอยเข้ามาแล้วก็ลอยผ่านไป ความคิดเรื่องงานลอยเข้ามา ก็แค่รับรู้ อ๋อ เรื่องงานมาแล้วนะ แล้วก็ปล่อยให้มันลอยผ่านไป ความกังวลเรื่องอนาคตลอยเข้ามา ก็แค่รับรู้ อ๋อ ความกังวลมาแล้วนะ แล้วก็เฝ้าดูมันค่อยๆเคลื่อนตัวผ่านไป คุณจะพบความจริงที่น่าอัศจรรย์อย่างหนึ่งครับ ว่าไม่มีความคิดก้อนไหน ไม่มีอารมณ์ก้อนไหนที่อยู่กับเราได้ตลอดไป ทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ความสุขก็เช่นกัน ความทุกข์ก็เช่นกัน เมื่อเราเข้าใจแบบนี้ เราจะไม่พยายามไขว่คว้าความสุขไว้จนเหนื่อย และเราก็จะไม่พยายามผลักไสความทุกข์จนท้อ เราจะแค่เรียนรู้ที่จะอยู่กับทุกสภาวะที่เกิดขึ้น ด้วยใจที่เป็นกลาง ด้วยใจที่เป็นเหมือนท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ เอาละครับ ค่อยๆนำความรู้สึกของคุณกลับมาที่ลมหายใจอีกครั้งหนึ่ง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ลองขยับนิ้วมือนิ้วเท้าเบาๆ ค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆ ความรู้สึกเบาๆ สบายๆ ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้ คุณสามารถนำมันติดตัวไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับ ครั้งต่อไปที่มีเรื่องอะไรมากระทบใจ ลองหยุดสักนิด หายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองเบาๆว่า เรื่องนี้มันจะอยู่กับเราตลอดไปจริงๆ หรือ คำตอบที่ได้อาจจะทำให้คุณยิ้มออกมา แล้วก็สามารถวางมันลงได้อย่างง่ายดาย ชีวิตอาจจะไม่ได้ง่ายขึ้น ปัญหาอาจจะยังคงมีอยู่ แต่ใจของเราจะแข็งแกร่งขึ้น และเบาสบายขึ้น เพราะเราได้ค้นพบเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด นั่นก็คือการปล่อยวาง ผ่านความเข้าใจในความจริงที่ว่า ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยงแท้แน่นอน ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงตอนนี้นะครับ สำหรับคนแล้วคำว่าอนิจจัง หรือการปล่อยวาง เข้ามาในชีวิตของคุณตอนไหนครับ หรือมีเหตุการณ์ไหนที่ทำให้คุณรู้สึกคลิกกับเรื่องนี้เป็นครั้งแรกบ้างไหม หรือถ้าใครกำลังเจอปัญหาหนักๆอยู่ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ทำงาน เรื่องความสัมพันธ์ หรือเรื่องอะไรก็ตาม อยากจะแชร์ หรืออยากจะถามอะไร คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ เราอาจจะไม่ได้มีคำตอบให้ทุกอย่าง แต่บางครั้งการได้ระบายออกมา ก็เหมือนการได้วางของหนักๆในใจลงชั่วคราว จริงไหมครับ มาแบ่งปันประสบการณ์ และเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ขอภาวนาให้ทุกๆท่านพบความสุขความสงบ แล้วพบกันอีกค่ะ สวัสดีค่ะ